สวัสดีพี่น้องบ่ทุกคน
สาคร
ตอนนี้ครับ พินแดดพี่น้อง
เมื่อบ้านกับพี่น้องเอ้ย
อืม
มานั่งพิงแดด
มันหนาวพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพูดแม่น้องเทน
อืมหนาวแฮง
สบายดีพี่น้อง
บ่แม่นนั่งพี่น้องนอน
นอนทางนี้
เฮ้ย แล้วแล้วเทน
เนาะ
แล้ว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 ปิดแล้วปิด เออ ปิดได้มันก็มา ขึ้นต่อขึ้นคอนไปแล้วเห็ดไปแล้วผู้
หาสัญญาณ
เฮ้ย ต้นเลี้ยง พี่
โทษนะฮะพวกคือปลาเรียกพี่น้องเอ้ยเป็นสัญญาณดี
กลางคืนนะเฮ้ยสัญญาณคือบ่ดีกระกระโดดแท้
กลางคืนบ่คือกันน้องเองนะคันเขาในเฮือนน่ะแล้วอืมไหนเ
หนาวพี่น้องหนาว
ไปเบิ่ง YouTube นอน
ฮ้ยหนาตัวคือขาวหนาเองคือดำด้วย
พินแดดพี่น้อง
หนาละหนาสดๆพี่น้อง
พินแดดหนาวแฮง
อืมขี้เดียดหนาตัวเองเลย
ความหนาว
มันมันหนาวแฮงพี่น้องเอ้ยอาบน้ำก็สามโอเท่านั้น
หนาว ข้าวแดดก็หนาวเนาะข้าวห่มก็หนาว
แม่น
พินแดดก็แหมหน้าแหมตา
โอ้ตอนนี้น้องสลากำลังลบเพื่อนให้สะจ่อยพี่น้องมันเต็ม
อืม
ตัวลบได้จักร้อยเลย
จังหวะบ่ได้เข้าเบิ่ง
เดี๋ยวยังลบอยู่พี่น้อง
คันผิดผู้ใดก็ขอนางกลับมาใหม่เด้อพี่น้อง
อืมอยู่ในคลิปเฮาเด้อพี่น้อง
เพราะว่า ที่เป็นผู้ใด
คัน
หาบมั่ว
คันบ่ให้หมู่เฮ็ดให้นางก็เฮ็ดบ่เป็นนะต้อง
อืม
ตั้ง5,000คนสิว่ามันเต็มไปสิไปอยู่ไส
ผู้อ้าอีเหน่ามึงเอ้ย
ของมันรับได้
ครับ
5,000 คน
แต่ 5,000
เออ อัน อัน อันโทรศัพท์เครื่องหนึ่งรับได้แต่5,000บ่เฮ้ย
อืมเฟซแต่ละเฟซน่ะ
ของเองหั้นก็2,000ปลายเพื่อนน่ะ
ด้วยฮอด5,000แล้วมัน มันก็สิรับบ่ได้
เออ
ปูนเขาส่งมามันก็สิบ่ได้ ต้องมาลบเพื่อนถิ้ม
เออๆๆๆเออเราบ่ได้รู้นะก็สิรู้นี่
ก็ถ้าลบผิดก็ขอมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
หากันลบเนี่ยเพิ่นเอาฮอด100แล้วบ่เพิ่นลบนะเฮ้ยประมาณ ประมาณ100อยู่
มันน่าสิมีว่าเทื่อละร้อยเนาะ อันนี้ลบทีละคนอู้ย
มาลบ
เสียนำสาวจ้อยแสนหนึ่ง
สะจ่อยสิสิให้น้องสละแสนหนึ่ง
แม่น
บอกให้พี่น้องด่า
แต่ว่านางเฮ็ดบ่เป็นเด้อพี่น้อง แต่นางเฮ็ดบ่เป็นเด้อ
เดี๋ยวนี้นางบ่ค่อยเห็นในคลิปเราพี่น้องเอ้ยนางก็ไปเรื่อยๆคือว่าหั้นแหละ
เออ แม่นมันไปเรื่อยๆ
เราก็ถ่ายไปธรรมชาติในครอบครัวกับ
แม่น
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยกับซื้ออาหารแซ่บๆมาสู่อ้ายน้องกิน
อืม มันลม หนาวก็หนาว
อือ
อาบน้ำก็หนาว มื้อคืนบ่ได้อาบฮอดน้ำมื้อคืนหนาวแรง
น่ะกูว่าอยู่อีเหน่ามึง
พิเมื่อย
เออเฮ้ย
อาบแต่น้ำหอม
ซื่อๆ
อื้อหือน้ำหอมมืดๆอื้อสะ
ใส่น้ำหอมพี่น้องประมาณ
น้ำเพิ่นบ่ออก
พอ
เป็นโลพี่น้องใส่น้ำหอมน่ะ
โอ้
โอ้นับได้อาบน้ำหอมหนาวเนาะ
เฮ้ย มึงมึงกลับมาจักคือจักโมงเมื่อคืนนี้
ประมาณ2ทุ่มกว่าบ่
แม่นบ่
แม่น
มันไปนั่งซดเบียร์อยู่ไสบ้านนาดู่นะ
เออเสียบ่อย
ไปกับบ่าวบอย
ไปกินปลาเผาตัวหนึ่ง
ปลาเผาตัวหนึ่ง
ปุ้นแม่นทั้งปุ้นก็แซ่บๆเนาะ
อืม อื เป็นไดพัดแต่อกหักมาก็ดีขึ้นแล้ววะหัวใจน่ะ
มันเพิ่นมา แม่นดีขึ้นแล้วค่ะ
อืม ดีขึ้นแล้วค่ะ เป็นเพื่อนเป็นหมู่กันเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่นเพิ่นเหมือนกับไก่พี่น้องแต่ว่าไก่
คือเก่าดีกันคือเก่ารักแพงกันคือเก่า
อืม
เป็นหมู่เป็นเพื่อนไปกับทีมงานคือเก่าเนาะเฮ้ยเนาะอืม
แม่น
คือบ่าวบอยเว้าหั้นแหละ
กินหยังก็ กินนำเขาแหละพี่น้อง
บ่ให้มักหักกัน
แม่น
บ่เว้าดอก
อืม
เว้ากับอีจ่อย อีจ่อยมันสั่งให้น้องสลาลบเพจเราว่าซั้น
แบบเพื่อ หลายเกิน
มะกอกฮีดหัวหั้น อีควงอันนี้มันสิเอาไว้แต่ฝรั่งน่ะบ่
กินเบิดนั่นฝรั่งก็โลกินเบิด
คนในบ้านให้ลบทิ่มให้เบิดว่าซั่น
เบิ่งดู
จงไว้แต่ฝรั่ง
คนในบ้านนั้นลบทิ้งให้เบิดว่าซั้นพี่น้องเอ้ย
มือเราพัดว่าหยุดบ่ได้บาดนี้
อี เหน่ามึงเอ้ย
ผับมั่วพี่น้องเอ้ย
เอ้าแม่นเท่นไปไสแหละหึอื้อ
อืม
ขี้ดินอึ้นมา
โอ้ย
อื้อ
ลมนะไว้ลม อ๋อลมปรมาบ่
รถไผก็บ่โอ๊ยเจ้านี่ก็ขี้ฝุ่น
อื
อ๋อทุกคน
อ ขี้ดินอื้อมา
อ่าลบไปลบมาอยู่เว้ย
อือจ่อยด่าถิ้มซะ
มันหลายคักอะสิจ้ะ
ก็ลบเออ
มื้อนี้ก็สาวจ่อย
ตื่นมาก็หนาวพี่น้องค่ำมาก็หนาว
มึงไปมึงมึงไปไสแหน่มื้อนี้ มึงไปไสมาแหน่น่ะ
มาแต่เสื่อมของพี่น้องเมืองบดคูนขะยองมัสนู
บ้านบ้านเวินคูน
เขาซื้อเตี๋ยวให้เด็กน้อยกินเนาะ
อืม บ่าวว่าไปซื้อเผลอให้เด็กน้อยกินน่ะ
แล้วก็
จักถ้วยก็เฮ้ยมึงนับอยู่
พอดีคบกับผู้ใหญ่กับผู้น้อยที่คบกันพี่น้อง
ก็เลยว่ามึงนับ
บ่ บ่ได้หนาว
ไปซื้ออยู่บ้านห้วยกะยองเผลอก็ได้
แม่น น้ำตกนะแซ่บๆนะ
อืม เรากินหลังจากที่กินตำกินหยังกันแล้วสาวจ่อยมาบ่ทันกินพี่น้อง เราก็สู้เราก็มานั่งพิงแดดเว้าพื้นเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย
หนาวครับ แม่น มันหนาวแรง
หนาว
หนาวเกิน
หนาวเกิน เอ็งน่ะพอบ่อยากอาบน้ำพู้นเอ้ย
เออ
แล้วเด้อเฮ้ย
เนาะเบิ่งก่อนมันได้จักคนน่ะ
ฮอดร้อยแล้วบ่ อืม กว่าบ่
พันสี่อื้อ
มึงลบไป 1,400แหละ
สี่ อะไรวะ
คือว่าหากันลบ
สี่สี่ร้อย
อืม
เก้าหกร้อย
หาหกร้อยแหละ
หกร้อยนะ
หกร้อยลบไปพันหนึ่ง
เหลือสี่พันเหลือสี่พันสี่ก็เบิดหกร้อยเนาะ
ลบ เธอสิลบไปจักพัน
จังมาลบเบิดบ่เฮ้ย
บ่จ้อยมึงสิ
ลบเบิดน่ะบ่ให้มีเพื่อนบ่ให้มี
โอ้ยเอา เอาอีควงอันนี้
ก็ลบเบิดนั่น
พูนพี่น้องเอ้ย
นะมีของมีเจ๊กับอันบ่าวผู้ไทยของเขาเป็นเพื่อน
เจ๊ใดเจ๊อำมาลาก็หับเอาโลดแหล้ว
หาเอาโลด
อืม
เขาเจ้าขอมาบ่ได้แล้วก็มันก็มาเด้งนี่
แม่น
อืม แต่เขาก็หับเอาเลยบัดนี้
มื้อหน้าหับนะมื้อน่ะเขาขอเป็นเพื่อนมื้อน่ะอ้าวโทรศัพท์เป็นหยังคือเด้งขึ้นวะเออแท้มันเต็มเด้
เออ มึงกดเอาแล้วมันเด้งกลับคืน
เออกลับคืนมานะลบหน้าลบหลังอ้าวเป็นหยังโทรศัพท์วะเออมาหัวหน้าบอกโอ้ยเพื่อนมึงเต็มเบิดว่าซั่นก็สิซื้อมาแหละพี่น้องเอ้ยอือ
แต่จากว่าโทรศัพท์ตัวเองเต็ม เหลื่อม คือเหลื่อมแท้เว้ยเฮ้ยเห็นหน้ามึงอยู่มึงเห็นอยู่
เห็นอยู่
แจ้งอยู่
แจ้แต่ว่า
โทรศัพท์เองนะเฮ้ย
เด้งขึ้นมาพี่น้องฮะ
เอ็งเห็นตกเตียงเด้อนี่แตะอีแล้วนี่ในแจมัน
นะก็
ตกเตียงต่ำโลด
ก็จะซื้อมาแหละพี่น้อง
อืมชื่อใหม่ซะเอ้ย
อืมให้
อันนี้ตัวซื้อเท่าใดก็ราคาเท่าใดก็
จักหัวหน้าซื้อลืมแล้ว
ห้าพันกว่ามันติ
สามพันกว่าบ่
แม่นห้าพันพุ่นติ
Oppo เนาะห้าพัน
ผู้บ่าวมาซื้อฝากมาให้
vivo หรือ Oppo เบิ่งดู
บ่
V
Oppo
Oppo โอ้ยห้าพันกว่าอีหนาวมึง
อืมเนี่ยจะได้ iPhone มันอีกเนาะ
อืม
เปลี่ยนเครื่อง
โอ้
อืม
iPhone มันเฮ็ดยาก
มา
มันเล่นยาก
เขาบอกแล้วฮะ
แอมแหละเฮือนน่ะ
หักคนดินเขา
ไผคนเลยไผคน
เขาบำบัดเขาก็เอาคนเข้าแล้วจะเข้ามาเนาะ
จ้างเขาเท่าใดเฮ้ย
ห้าร้อย
ห้าร้อยนะแนวใดนะ
ห้าพันพี่น้อง
อืมเว้าอีหยัง
บ่ผิด
จักห้อง
สอง
สิบสิบสองห้องอืมเว้าไปสิบสองเสาก็จักห้องเบิดหกห้อง
อืมแต่ รวมเบิดเด้แต่จะเขาให้เขาเหยียบหน่อยมันเหยียบนะครับปูพื้นตะกะโลมันสิบ่แตกหั้นนะ
ก็แม่นเฮ้ย
อืม
อืมนางกำลังให้เขาขนดินเขาพี่น้องขนดินเขาเฮือนห้าพันว่าซั้น
ก็สิจูเอาน้ำน้องหั้นแหละ อืม
ถ้าแม่นเรามีมีรถนั่นพวกโยธามาเนาะเฮ้ยจุกน้องยังว่าเอานั่นรถรถเนาะ
อืม
รถละห้าร้อยน่ะเนาะ
อืม
อันนี้พัดเขาเอารถไถแก่แม่นบ่
แม่นสองคัน
อืมไปขุดเอาไสล่ะดินน่ะ
น้องเดินเดินน้องสาวน้องเจ้าของ
โอ้
ข้าก็ได้ห้องน้ำคนครัวหน้าบ้านยังบ่ทันได้พี่น้องแทนคุณหาก็บ่มีอีกการมาใส่ไผอีกเจ้าใส่ไผใหม่อีกเจ้า
อืม อืมเดี๋ยวพี่น้องก็ซอยมาอีกแล้วไผ
แล้วทิ่มมันเบิดน่ะ
อืม
นี่มื้อเช้านี่ก็โอ้สาม
อะไรขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย
คนละ
นอนเอาขี้ฝุ่นบินอื้อๆมา บินอื้อๆมา
หนาวอาบน้ำก็หนาว
ไม่ทราบมันกินข้าวกับหยัง
เป็นผักกับส้มผัก
อ้าวสุผักก็ได้มีป่นนำ
ส้มผักกับลาบซี้น
เฮ้ยแต่สิเอาผักไปขายให้เด้อแต่สิเอาสมผักไปขายให้เด้อ
พอ
ต้องกินข้าวกับสมผักแล้ว
แล้วทีรถทีเพื่อนให้มันเร็วๆ
อืมสั่งให้ลบถิ้ม
อยากแล้ว
ห่วยจ่ายเงินมาก่อนติมื้อนี้
อืม
เนาะพี่น้องเนาะอยากแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
จกจ่ายเขาแหมเอาเงินจะกีบ
อืมบ่หมื่นหนึ่งแล้วเนาะ
เบิดหมื่นหนึ่งนะใส่เฮ้ยอึ้มใส่กระเป๋าน่ะก็รอมึงบ่ได้พายกระเป๋ามักแห้งเนาะตัวนี้เนาะ
อืม
อืม
ตัวนั้นออกออกงานตัวนั้น
กระเป๋าตัวนี้นะพี่น้องเอ้ยมักแห้ง
ตัวนั้นออกงานตัวนั้น
พายตลอด
ผ้าลิ้นตัวนี้
ตัวไหนออกงานน่ะ
ตัวซื้อมือแล้ว
อื้อขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย
ออกงานพี่น้อง ยามคันหนาวๆตื่นมาบ่ได้เฮ็ดหยังหนาวเกิน
หน้าบ่ยืดบ่ว่าก็เด้อพี่น้องเพราะว่ามันลมมันหนาวแรงอาบน้ำก็รวดๆพู้น้องสลาก็นอนยันตีนยัน นอนใส่ นอนใส่พี่น้อง
นอนหลายก็แหมนอนแดดหลายก็แหม
รถเพื่อนซะจ่อยอยู่ปูสาดนอนกลางเดินพี่น้องในเนื้อเรือนนี่แหละ
ไอ้ยังหับเที่ยวหับมันคือมั่วเนาะ
เนื้อสวนพี่น้องเอ้ย แหน่แม่งเทนหายละง่วงมาทางนี้
หายไปเนาะเริ่มแห้งแห้งลังไปเนาะ
รถไฟมาอีกเลยจิ
บ่มี
อยู่นะบ่
รถลายไปเนาะเอ้ย
อือ
เดี๋ยวเถอะแค่ไปลุกไปลุกมา
เราน่ะอยากให้อีจ้อยมีรถจักรเดี๋ยวนี้พี่น้อง คือว่าแหละจักสิซื้อขี่ไปไส
แล้ว
มีมีมีเงินประเทศเรือนดีกว่าให้เรือนแล้วจั่งเอา
แม่นเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดแล้วก็สิเอาพี่น้องเอ้ย
บ่มีหม้องเมี้ยนเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น
รถพาย้านเขาลักแหล้วพี่น้องซื้อมา
อือ แม่นแหละ อือรถไถสิเอาเผลอบ่ได้พอแล้วนั้นเบิดครบพู้นแหละก็สิเอาเทื่อเดียว
อืม แล้วเรือนครบจั่งสิเอาเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นอยากได้อยู่
อืม
ของเวลาเราไปไสน่ะคันไปกับเราเรามีแต่ให้นางขับพี่น้อง
แม่น
ของเราก็ถ่ายคลิป เราก็ซ้อนท้ายตลอด นางก็ขับตลอด
โอ้ย ถ้ามีรถสิเทิงแล้วพี่น้องเอ้ยถ้ามีรถขี่ไปไสก็ซ้อนกันไปพี่น้องมันคือรถเจ้าของได้
อืม อืมจะแม่นแหล้วรถเจ้าของอยากไปไสก็จับไปโลดแหละ
อืม แม่น
รถหมู่พัด
อืมเต็มใจ
เพื่อสิขออนุญาตหมู่ลางเทื่อเราก็เกรงใจเนาะเฮ้ยเนาะ
เออก็แม่นถ้ามันลงสี่ห้ามื้อพู้นเราจั่งสิเซา
ข้าวหวานนะ
อืมไปได้ยินมาแต่ไสจ้อย
ก็ได้ยินเขาว่า
กูละหนาวสิสะบั้นตายแล้วยังสิมาสี่ห้ามื้ออีกอยู่
อือ แต่ต้มห่มเมื่อคืนก็ยังหนาวหาซะห่มสามคืนก็ยังหนาวพี่น้องเอ้ย
โอ้ ปานนี้นะเฮ้ยผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเนาะตาเฮ็ดบาปเขาเจ้า
ว่า อืมหนาวหนาวเกินนะหนาวเย็นๆนะมึนขาจั่งซี้
จนเจ็บเฮ้ย เสอะน้ำเข้ามาน่ะจนนิ้วมือสิหัก
โอ้ย เนาะหนาวแรงโอ้ยคร้านฮอดลุกปวดเหี่ยวก็ปวดเหี่ยวเงี้ยคร้านฮอดลุกพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มึงบ่ได้หาหากินให้สร้างบ่กลางวัน
บ่
เขาเขาเฮ็ดแนวใดน้องมึงอยู่หรือเขาเฮ็ดกินเอง
เขาเขาเขาเองเหรอ
นี่เว้าใหม่แล้วบ่
อือ
หึ
อืม
เขาถือมาเองแนวกินน่ะ
อืม อืม
เออ
เขาเอง
อันนี้สิไปทางใดค่าตั้งแต่
อืม
เฮ็ดกินให้สร้าง เพิ่นบัดคนไปเนาะ
แม่นถ้าคนมันเคยอยู่มันก็ต้องไปไปเรื่อยๆ
อือ เสียงหยังวะ
ขึ้นเบิดเสื้อผ้าก็ยังบ่ซักแต่บุญบ่ได้โมงพู้นไปก็ไป
เฮ้ยมึงเรือนแล้วแล้วมึงซื้อซื้อตู้ซักผ้าเด้อเฮ้ยเด้อ
นั่นแหละอยากได้อยู่นั่นแหละเออ
มันจั่งสบายตัวเอง
อืม
เองน่ะก็ยังอยากได้มันหากบ่มีหม้องไว้เฮ้ยเรือนเองหอม
นั่นแหละ แต่ว่าอยาก
ก็บ่มีเงินแหน่เอ้ย
อืม แม่เราก็บ่มีคือกัน
มีก็บ่หลายก็ว่าฮิโฮม บัดนี้ผัดเสียดายได้มาแล้วก็เก็บกำ
อืม อืม
มีแต่แนวอยากได้พี่น้องเอ้ยหั้นเสียดายเงินกว่าสิหาได้
พวกสร้างก็มุงหลังสีน้อยหัวนะดูจะป้อง
มึงแนมขึ้นไปหูกระปุกกึ่งอยู่
เออ โอ้คือจะหาสร้าง
เขามุงหลายเด้อค่ะสร้างขี้กระปุก
นั่นแหละเขาเขาคาดเฮ็ดนะเออแต่เคยหาหาคนคนผู้ใหม่ว่าซั่น
อืม เพิ่นว่า
เออ
โอ้อีจ้อยสิตีปากสร้างแล้วเนาะ
อืม เพราะว่า ถ้าเอาดินเขาแล้วว่ามาแล้วก็มาก่อให้เด้อว่า
อืม
จักพาเบิ่งเมื่อยแรงทำ
เฮ้ยมึงคือบ่เอาสร้างใหม่เฮ้ย
นั่นแหละว่าจะสร้างใหม่แล้ว
อืม จ้างสร้างนี้แล้วก็เอาสร้างใหม่
อืมว่าผู้นี้ก็คาดผู้นั้นก็คาดเอาไปสิแล้วจักเทื่อพี่น้อง
อืม อืม
กูเบิ่งขาดแล้วจักสิไปแล้วเอาเรือนอะ
โอ้ยแล้วเอ้ยพี่น้องต้องช่วยให้แล้วบ่าวบอยต้องให้ตัวแล้วให้เรือน
เบิกไปนำกินไปนำ
หึเออ
เบิกไปนำกินไปนำ
เออสร้างนะเพิ่นบ่นให้สร้างพี่น้อง
อืม เบิ่งเรือน
ลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่จักพันแหละ
ใกล้ถึง บ่ได้พี่น้อง
อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊สะแดกให้เด้อพี่น้องเด้อฝากไว้นะอ้อมอกอ้อมใจแหน่พี่น้องจักช่องหนึ่งสบายดีพี่น้องลาพี่น้องเฮ้ย
ได้พี่น้องฝากไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ติดตามด้วย
อันสะจ่อยสั่งให้น้องสละลบเฟซ
แม่
เฟซเพื่อนเต็ม
หลายเกิน
หลายเกินว่าซั้น
เขาเอาแต่ผู้บ่าว
สำบายดี ไปกดรับเอาแต่ผู้บ่าว
บ่จัก
ก็เลยเต็ม
ว่าคุณแม่ แต่คุณแม่
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยขี้เดียดหน้าตัวเอง โอ๊ย
คุณแม่น่ะว่าซั่นเออ คุณแม่น่ะรับมั่วไปเลยว่าซั่นเนาะ
คุณแม่ก็บ่รู้
อืม
เออนางก็เลยทับมั่วไปเนาะ
อืมนางก็เลยรับมั่วว่าซั้นอืม
อืม